เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเต้นเสร็จแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับเจ๊เอง Channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ แกขากับ LOL wild rift นั่นเองค่ะแก สำหรับวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะ K D A all out ค่ะ โดนอีกแล้วนะคะ ไปโดน skin อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมารีวิว skin ของน้อง Ahri K D A all out กันค่ะแก คือของมันต้องมีเอาจริงๆถามว่ากูเล่นไหม Ahri กูก็ไม่ค่อยได้เล่น แต่ของมันต้องมีนึกออกปะในเมื่อมีมาแล้วเราก็ไปจัดน้องซะหน่อยนะคะ ไปเล่นน้องกันดีกว่าค่ะว่าเอฟเฟกต์ของน้องเนี่ย skin ของน้องเนี่ยนะคะ เมื่ออยู่ในการต่อสู้เนี่ยมันจะสวยงามอร่ามตาสักแค่ไหนนะคะ แกเสียตังค์อีกแล้วว่าเสียตังค์เก่งมากเลยนะคะ ของมันต้องมีบอกเลย
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome.
มาละค่ะคุณผู้ชมค่ะอ่ะเสลอนะคะแล้วรอบนี้คือมี mage สองเลยนะคะ แกขางงมากนะคะ ไม่รู้จะเลือกมาทำไมกันนะคะแก แล้วฉันจะไปเลนไหนละฮัลโหลอ่ะฉันจะไปเลนอ่ะก็ได้ก็ได้นะคะอ่ะ
Minions have spawned.
ฉันจะไป sup ก็ได้นะคะ แกเล่นเป็นแนว sup ไปเลยก็แล้วกันนะคะแอรีอุ้ยแกดูสิ นางแบบอุ้ยสวยอ่ะสวยมากอีหอยสวยมากสิบสิบสิบไปเลยนะคะ แกเอา skill รูดปืนมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเล่นเล่นเลนคู่กับ carry ก็ได้นะคะ แกเป็น damage ไปเลยนะคะ ยืนให้มันแบบมั่นๆยังไงคะเออเลิศปาไปก่อนอุ้ยสวยงามอลามตามากอีดอกเจออีจริงนะคะอีจริงจกไฟนะแกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรูดค่ะอ่าเบาๆนะคะ เลี้ยง carry ก็ได้อ่ะไม่แย่งไม่แย่ง carry นะคะ ตีเลยค่ะ carry อุ้ยอีอีหุ่นยนต์ผีนี่มาอีกแล้วแกระวังมันดึงอย่าเข้าไปเดี๋ยวมันจะกระชากหัวไปตบเอานะแกอุ้ยน่ากลัวมากอีหอยเนี่ยมันชอบจิกหอยไปตบไม่เอาน่ากลัวค่ะกลับก่อนนะคะแกฉันไม่ชอบอีหุ่นตัวนี้เลยอ่ะรอบนี้คือเจอตัวที่เกลียดอีกแล้วว่ะแกเจออีนักมวยลีนะคะ แล้วก็เจออีหุ่นผีนะคะแกอุ้ย
Let's have some real fun.
ขอรูดทีนึงนะคะ แบ่งๆกันเนาะคีปอะไรอย่างงี้นะคะแก อย่าดึงนะ ถ้าดึงกูจะชาร์จนั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่ไงนี่ไงชาร์จค่ะชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลยแม่ชาร์จเลยอุ้ยไม่รอดแน่อุ้ยมันมันโอ้ยฉันโอ้ยฉันตีนางไม่ได้โอ้ย
Ally slain.
ยังไงคะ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 อือหือ damage ไม่พอตีอ่ะนึกออกปะหล่อนถ้าหล่อนจะโดนดึงไปแล้วหล่อนจะยืนนิ่งขนาดนั้นนะคะแกอุ้ยฉันเห็นว่ามันมีคนมาบุกป่าเราด้วยคุณผู้ชมตายแล้วมีคนบุกอุทยานของเราค่ะส่องแป๊บนะคะนี่ไงอีหอยไปนู่นละอืม เป็นไงฉันบอกแล้วว่าอย่าแรดอีเนี่ยมันร้ายอีนักดึงในตำนานนะคะแกโดนดึงไปตบก่อนเลยเบาๆนะคะเป็นยังไงคะแกอุ้ย ขอปักแป๊บนึงนะคะขอขยับขยับไปปักปุ๊บอุ้ยรอดว่ะ อืมไม่น่าเลยนะคะไม่น่าเลยนะคะ อยู่กันได้ไหมคะอยู่กับคีปได้ไหมคะเดี๋ยวเจ๊กลับไปซื้อของแป๊บหนึ่งนะคะแกอุ้ยตายแล้ว มีความผวามากอยู่กับอีเลนหุ่นกระป๋องผีนี่ที่ไรกูแหกทุกทีแหกทุกคลิปไม่ไหวจะเคลียร์นะคะแกตอนนี้เราแบบ เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราค่อยชาร์จนะคะเพราะว่า damage เรายังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เนาะ ไปไปไปก่อนโอ้ยระวังนะคะ carry ที่รักระวัง ระวังถูกฉีกหอยไปตบนะคะไม่เอาค่ะระวังค่ะมันจะฉีกหอยไปตบไม่ได้นะคะแกอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงกูว่าละนั่นไงแล้วกูต้องช่วยมึงไหมประเด็น นั่นไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงเออเออได้อยู่แม่ ได้อยู่อย่ามายุ่งนะหล่อนดึงเรียกว่าหล่อนดึงได้คนเดียวเหรอฉันก็จะดึง carry ของหล่อนเหมือนกันนะคะผัดผัดกันเนาะแกอุ้ยแกกูโดนดึงแน่เลยอีผีไป ไปกลับบ้านอีหอยไปวับไกลๆเออนั่นตายแน่เออ carry กูโดนแกงกูโดนแกงแบบยับเยินมากอีผี <laughs> หล่อนทำบุญมาน้อยมากหล่อนทำบุญมาด้วยอะไรคะถูกแกงเก่งมากค่ะแม่
Back.
อ่าพยายามจะดึงกูใช่ไหมพูด พยายามจะดึงเก่งมาก อืม อุ้ยตายแน่อืมนั่นไง การเฝ้าเสาเนี่ยมันเฝ้ายากมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ยิงค่ะ อ่ะมีมีปลากระป๋องมาแกงแล้วนะคะแก
How
เสด็จมาจากเลนกลางนะคะ อืมสวยค่ะได้ละหนึ่งตัวเบาๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวกูดูเลนกลางให้นะคะไม่ต้องกังวลใจนะคะ เออนั่นแหละหล่อนจะอยู่โซโล่ไมค์ทำไมชะงงมากเลยค่ะ อ่ะ โดนผู้ชายขายแหวนมั่นอีกต่างหากยังไงคะ สวัสดีค่ะแรดเหรอแรดเหรอแรดเหรอ แรดเหรอแรดเหรอ เออสวยค่ะอย่าแรดนะคะ ดูได้ค่ะนี่ใครนี่ Ahri นะคะสายพริ้วในตำนานอุ้ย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 อะไรบินข้ามหัวไป เดี๋ยวธนูกูจะตุยอีกละคอยดูนะนั่นไงนั่นไงโดนละนั่นไงห้าสี่นั่นไงระวังชามให้แล้วแม่หนีไปหนีไปค่ะอุ้ยดีนะกูมาทันอุ้ยดีนะมึงเกือบหมดบุญแล้วไหมล่ะฮัลโหล โอ้ยอะไรมันมาแบบเปี้ยงปังขนาดนี้กลับบ้านอีหอยกลับบ้านกลับบ้าน go home ค่ะ ยัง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 ก็ยังจะเดี๋ยวก็โดนดึงคอยดู เดี๋ยวก็โดนดึงคอยดูคอยดู เป็นไงได้ไหม ได้ไหม มานากูก็จะหมดปักแป๊บ อืม กลับบ้านไปแล้วว่ะอุ้ย ไปค่ะสู้ค่ะ รอบนี้เราต้องได้มานะคะ แกยังไงคะ <laughs> มา มาสิ มาค่ะ นั่นแหละ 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 สวย กลับค่ะ
A battle worthy of the Freljord.
รีบๆมา รีบไปรีบมานะคะ เดี๋ยวกูตุยหน่อย ทิ้งกูอยู่ป้อมคนเดียวอีกแล้ว โอ้ย ใจคอไม่ดีเลยแม่ โอ้ย ใจคอไม่ดี รีบขึ้นมาไอผี อยู่ไหนเนี่ย อยู่นู่นนะคะแก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มาละ มาละ มาละอีเวนมาละ โอ้ย
Back.
คือมันยากมากอะแก เอาไหม เอาไหม โอ้ย มานาหมด อีพีไม่ได้ ไม่ได้ชามเลย อ่ะ โดนละ โดนละ นั่นไง นั่นไง กูว่าละ หมดบุญไปก่อนเบาๆนะคะ กลับบ้าน ไม่มีมานาอีดอก แหก บอกเลยว่าแหกนะคะ ตัวเย่
Don't hold back.
เจ็บไหมคะ โดนดึงไปกี่ทีแล้ว นางรู้สึกนางเริ่มจะหัวเราะสักพักก็จะพิมพ์ด่ากูแล้วใครดูนะ
I know what they desire.
ถูกดึงเก่งมากอีปอบ เดินยัง how to ยืนยังไงให้ถูกดึงนะคะ อ่าอ่าเขามีประเด็นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวกูไปช่วยแป๊บ อุ้ยนักมวย อุ้ยอีหญิงลีมาแป๊บหนึ่ง หญิงลีมา รอดไหม ยังไงคะ เขาหนัวกันยังไงคะ เขาหนัวกันหรือยังคะ เออ นั่นแหละ สวยมาก เดี๋ยวแม่ปักแป๊บ เออ ปักอยู่ ปักอยู่ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ฆาตกรรมอีจิงค่ะ เร็วๆ เร็วๆ ค่ะ โอ้ย โดนตึงค่ะ สู้แม่นางค่ะ สู้ค่ะ นี่ สู้ค่ะ สู้ค่ะ อ้าย กด skill ไปก่อนนะคะ เบาๆยังไงคะ ไปไหนผู้ชาย นี่ กลับมาค่ะ อีหอย ตามเก่ง อีโดก อ่ะ กูจะกลับบ้านทำไมเนี่ย งง รูดไปก่อนนะคะ ข้างล่างรู้สึกว่าจะไม่ไหวนะคะแก ข้างล่างนี่คือตุยแหกไปแล้วนะคะ โอ๊ย อะไรยังไงคะ แป๊บหนึ่ง ไม่มีใครเฝ้าเสาใช่ไหมคะ ยิงแล้วนะคะ เสาแหกนะคะ บอกเลย เสาแหกนะคะ อ่าได้ ไปช่วยผู้ชายก่อนนะคะ เป็นไงคะ ยังไงคะ อ้าย กระโดดหนีค่ะ อีบี อ้าย อีปอบ สู้ กลับบ้านค่ะ
Don't hold back.
โอ๊ย โอ๊ย ทันไหม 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 ทันแม่
They're mine now.
เก็บเลือดแป๊บ ปุ๊บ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 ก่อนนะคะ เผื่อได้ไปช่วย นั่นไง มีประเด็นแล้วค่ะหมวดขา โอ๊ย แก กลับแล้ว โอ๊ย กูไม่ไปช่วยละ ลาก่อนนะคะ หลายตัวเกิน แหกไหมน่ะ จริงๆไปช่วยก็ได้อยู่แต่คงไม่รอดนะคะ กลัวเขาจะแก๊งด้วยค่ะ อ่ะ ตายค่ะ ลาก่อนนะครับแก กลับบ้านมาซื้อของไม่สนใจ <laughs> ก็หล่อนขึ้นไปสูงเกิน ถ้าฉันขึ้นไปแล้วถ้าเกิดเขามาลุมมา ฉันกลัว ฉันกลัวมาก ฉันกลัวการโดนปู้ยี่ปู้ยำกลางเลนมาก อยู่แบบสวยๆไปก่อนนะคะ อย่างน้อยตีอาตุยตัวเดียวก็ดีกว่าไปตุยสองตัวแล้วกันเนาะมา อุ้ยสวยมากอะ skin คือแบบโอ๊ย คือไม่ใช่ main นางนะ แต่ก็อดที่จะซื้อมาเล่นไม่ได้อะแกคือ skin ถ้าแบบมึงจะสวยเบอร์นี้นะคะ ฉันกำลังไปค่ะ
On my way.
ส่องไปก่อนนะคะ
Engage.
รอดไหมนะแม่
Enemies.
อาเดเรียนโซกลับค่ะ อีหุ่นผีนั่นมาอีกแล้ว อ่ะ ก็จะไปแลดตรงนั้นตลอด คอยดูนะ คอยดูนะ คอยดู คอยดูยังไง ยังไง ยังไงคะชามค่ะ นี่ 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 แรดเหรอมึง แรดเหรอ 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 ยังไงหึ แรดเหรอ อีหอย ไม่ได้กินแม่ค่ะ บอกเลยนะคะ นางพิวเนาะ นางมีความแบบพิวอะ ลาก่อน กลับบ้านแล้วค่ะ ไม่สนใจค่ะ ตอนนี้เลือดไม่พอ เลือดไม่พอยืนนะคะ เพราะว่า เอส เดียวยืนยิงแรงมากนะคะ เลือดแค่นั้นอาจจะแหกได้ คอยดู ห้า สี่ สาม สอง อุ้ยรอด ไปกลับบ้าน อีหอย กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวกูยืนแทนนะคะ กลับบ้านไปเลยค่ะ ปักก่อนบัฟนี่ไง มีเอสเรียวอยู่ตรงนี้ นี่ไง สารเนอีโด ลงงี้ปาหัวใจสุ่มๆเข้าไปก็ดีอะ
Don't hold back.
สู้ไหม ยังนะคะ ยังเบาๆ เจ้าแจ๊ไปก่อนนะคะ หล่อนเขียนอะไรมาอีหอย เขียนรถขายไอติมมาเหรอ สู้ นั่นไง เดี๋ยวก็โดน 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 เออ เออ ชามแล้วแม่ เอาค่ะ นั่นแหละ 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 ตามค่ะ ตามค่ะ ยัง ยัง ยังไงคะ อีหอย หายไปก่อนนะคะ อุ้ย วุ่นวายมาก เอาสักป้อมได้ไหม เอาสักป้อมได้ไหม คือป้อมบ้านเราแหกหมดแล้วนะครับ แต่ป้อมบ้านเขายังอยู่ครบอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป้อมนะคะแก ตีป้อมบ้าง อีพี ตอนนี้ป้อมกลางก็กำลังจะแหกแล้ว ไม่เป็นไร มี carry อยู่ carry น่าจะบินคุ้มเลนได้อยู่ปะ เอาเลยเรียนเร็วๆ เร็วๆค่ะ ช่วยฉันตีป้อมเร็วๆ เดี๋ยวมันมา เร็วๆเร็วๆเร็วๆ มันแหกขันมากมา เร็วๆค่ะ ห้าสี่สามสอง แยก แยกค่ะอีหอยแยกค่ะ อย่าขึ้นไปลึกเกินสิ เดี๋ยวก็แหก คอยดูนะ คอยดู เดี๋ยวแหกอีก คอยดู คอยดู นั่นไง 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 แวะไปเยี่ยมผู้ชายก่อน อีดอก อีตัวขายแหวนมั่นเนี่ยต้องจีบให้ติดนะคะแก ถ้าจีบไม่ติดนี่คือ อุ้ยนางมีพวก นางมีพวก นางมีพวก นางมี อ้ายได้แล้ว นี่ไง นี่ไง หายไปก่อนนะคะ ยังไงคะ ยังไง เออ หายค่ะ อุ้ยเลิศ สิบสิบสิบไปเลยนะคะแม่ นี่ค่ะ เรื่องผิวขอให้บอกนะคะ ไม่ได้มีดีแค่เอวค่ะบอกเลย อ้าย ระวัง ระวังแม่ อะไรขนาดนั้นคะ กลับบ้านก่อน กลับบ้าน กลับบ้านไหม กลับบ้านไหม อุ้ย อีนั่นก็ยืนแบบ อืม โอ๊ย
Slain.
คือ
The dragon has spawned.
<laughs> อุ้ย คือ carry ถ้ามึงจะยืนไปแทงขนาดนั้นมึงเล่นแทงเหอะกูงงมากฮัลโหลอ้ายโอ้ย ย่อย คือชีวิตไม่เคยจะปลอดภัยเลยมีหอยอะไรก็ไม่รู้พุ่งมาตลอดเวลานะคะมีความสะดุ้งสะเด็นหมด เอาอะไรดีอะ เอาอันนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้นะคะแล้วก็รองเท้า อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาออกของใหญ่กันนะคะ
Middle turret is under attack.
End game ค่ะ end game ค่ะสู้ค่ะ อ้าวกูชามผิดอีหอยเออเออได้อยู่นั่นนั่นแหละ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 
Middle turret is under attack.
สู้ค่ะ สู้กับนาซัตนี่คือต้องเว้นระยะนางไว้นิดนึงนะเพราะว่าอาจจะตุยได้ ได้แล้วชามเออโดนมึงนี่แหละเอามึงนี่แหละมามาอีผู้ชายขายแหวนมั่นอีหอยตายไปก่อนนะคะ
Under attack.
นาซัตไปไหนแล้ว
For my
ฟาโรฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไปค่ะ หืมหืม
Enemy turret destroyed.
สู้สิเดี๋ยวแม่จะจีบแม่จะล็อกคอมาจีบนะคะ มาค่ะ
Retreat.
ไปพวกเรากลับบ้านค่ะเกมนี้คือสวยมากบอกเลยอีหอยโอ้ยมีความสุขมากนานๆทีจะมีเกมที่แบบสวยๆกับเขาสักทีหนึ่งคือยังไงคะจะตีจะตีมังกรมังกรใช่ไหมคะอ่ะได้เดี๋ยวแม่ช่วยตีค่ะปะ บุ้ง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 นะคะ อ่ะ อีไหนกระโดดมาเดี๋ยวฉันจะชามใส่หน้ามันเบาๆนะคะชามจนต้องร้องขอชีวิตค่ะ ไปจีบนาซัตกันค่ะสวัสดีค่ะอีหอยเออนั่นแหละได้ได้ไหมแม่ได้ไหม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 เอ้ยได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ ชามค่ะยังไงค่ะยังไงค่ะอ้ายกลับบ้านกลับแล้วกลับแล้วแม่กลับแล้วกลับแล้ว โอ้ยโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมาปามี่อาช่วย กลับบ้านแล้วนะคะ คือมันเป็นเกม <laughs> คือมันยังคงแบบเป็นเกมที่เร็วมากสำหรับเรานะคะแกเดี๋ยวเจ๊ขอส่องรองเท้าแป๊บหนึ่งนะคะว่าจะออกรองเท้าแบบไหนดีนะคะแกอันนี้ไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวเราจะออกเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะคะว่าจะได้แบบแดด
I know.
จะได้แดดได้ง่ายๆด้วยนะคะมีแดดหลายๆแดดไปใช้นะคะแกจะได้พลิ้วๆนะไป ไปช่วยออเรเรียนโซก่อนนะคะแก
Danger.
พอดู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 อี carry ดูอี carry ดูความแรดดูความแรดของนางดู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 อืมตะเวนะคะไป จีบผู้ชายเก่งอีหอยเห็นผู้ชายไม่ได้หล่อนต้องโดดใส่ตลอดไม่ได้หล่อนจะโดดใส่แบบนั้นไม่ได้ หล่อนไม่มีความป้องกันเลยเข้าหาผู้ชายไม่ป้องกันก็แบบนี้นะคะตุยไปก่อนอ่ะอีนี่อีนี่อีกแป๊บหนึ่งนะคะกำลังคานไปค่ะ
Enemy slain.
อ่ะ กะจะมาลาดเขาไงไม่ทันอีหอยเสียอันติเลยอ่ะ
They're mine now.
ไหนๆก็เสียแล้วใช้ให้คุ้ม เอาแล้วเลียนโซอ่ะมันช้านะแต่ damage มันแรงมากเลยอ่ะ นี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> มา
Ally slain.
ลุยต่อค่ะอ้ายเซต เซตโดดไปทำไมแม่เสียหายไปแน่เลย
Unstoppable.
เออได้คิวอยู่เว้ย
Double kill. Ally slain.
มาค่ะชามแล้วชามแล้วติดแล้วติดแล้วไงติดติดแล้วยังไงติด ติดแล้วยังไงติดแล้ว อืมอืมเอ้ยอะไรเรียกซออีกนิดเดียว เออสวยมาก skill กูหมดพอดีเลิศ
Have any
ต่อต่อค่ะ เดี๋ยวจีบจีบอีโอ้ย กลับบ้านค่ะแม่ ตามตามมาค่ะตามโอ้ยตามมาค่ะตามมาค่ะ ตามมาค่ะตามมาค่ะ เราต้องล่อมันมาทางนี้นะคะเพราะว่าออเรียนโซมันวิ่งช้าไงนั่นไงตุยเห็นไหม
Don't let him stand in my way.
อุตส่าห์ฉันอุตส่าห์ล่อนาซัดให้หล่อนก็ยังหนีไม่พ้นนะออเรียนโซตายแล้วไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวไปแรดต่อ รูดไปก่อนเบาๆนะคะยังไงคะ
They're mine now.
แป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งบวกกันไงนึกออกปะอย่าเพิ่งบวกกันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมเอาไหมธนูเอาไหมเอาปะเอาปะ อยากได้ไหมอยากได้อีลีไหมหญิงลีสีชุมพล อยากได้ไหมคะ อยากได้อีลีไหม อุ๊ยระวังระวังนาซัดระวังระวังอีดอกระวังระวังระวังชามให้แล้วหือ โอ๊ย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 โดนดึงแน่ธนูกูโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยรอดรอดรอดอุ๊ยคุณผู้ชมอุ้ยคือแบบมันหาจังหวะเข้ายากมากนึกออกปะเข้าผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะรอบนี้คือพยายามจะเล่นให้ดีที่สุดนะคะแก หลังจากที่เป็นซับมานานก็ยังคงซับต่อไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตะโกนไม้แป๊บหนึ่งซื้อของก่อน มีคนกำลังจะตุยมีคนกำลังจะตุย โอ้ยไม่รอดแน่เลยอ่ะ โอ้ยไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปล่อยต่อไปนางไปปล่อยนางไปไม่ตามีหอยมันมีเยอะมันมีเยอะมันมีเยอะมันมาเยอะ เนี่ยมันมาหลายคนนะคะแค่อีนาซัสก็เสียเวลาชีวิตมากบอกเลย ค่อยๆต้อนมันกลับไปนะคะแกอุ้ย น่ากลัวมากอีผี อือหือ เดี๋ยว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 ฉันอยากได้ผู้ชายขายแหวนมั่น โอ้ยเข้าไปอีกแล้วแม่เข้าไปเก่งมาก สู้ ไอ้สู้โอ้ยดึงโดนดึงโอ้ยอีผี ก็คือเข้าไปบวกเก่งมากก็คือตัวเดียวก็คือเปรี้ยวมากแต่ละตัวนี่คือตัวเดียวเปรี้ยวได้งงมากนะคะจะเปรี้ยวอะไรนักหนา อ่ะ Oriental Princess เรากำลังจะเกิดแล้วนะคะ <laughs> ออเรเลียนโซ Oriental Princess หมุนไปค่ะเออนั่นแหละเข้าไปค่ะเดี๋ยวก็ไปตุยหาอยู่กลางวงคอยดูนะคะนั่นไงนั่นไง นั่นแหละสวย ออเรเลียนสู้กดเออ กลับเออสวยกลับบ้านกลับบ้านรอสิบสองวิไม่เป็นไรกลับบ้านก่อนลูกไอ้ <laughs> กูบอกให้กลับ ไม่ไหวเลยอะมาแม่เกิดแล้วนะคะไหนอีจิงอีจิงจกอยู่ตรงไหนคะ ไม่มีแล้วอะนางน่าจะกลับบ้านไปแล้วแหละ หรือไม่นางอาจจะมาแลดแถวๆนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวฉันจะลองไปสำรวจดูก่อนนะคะแกเผื่อเจอนางนะคะ ประเด็นคือชอบเข้าไปทำไมอ่ะชอบเข้าไปทำไมเข้าไปให้มันลุมตายอ่าต่อไปใครเข้าไปฉันจะไม่เข้าไปช่วยแล้วนะคะฉันจะยืนงงๆยืนดูแบบงงๆไปเลยนึกออกปะ ล้อมค่ะบุกจับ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 ค่ะอีผี มาแบบงงๆก็ตายแบบงงๆนะคะ
How tempting.
เหมือนมีพ่อกำลังจะมาทางเนี้ยฉันเห็นนาซัดมานั่นไงอุ้ย เฉียดหัวไปนิดเดียวกลับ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 เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
Engage.
ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วแม่เร็ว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 เออเออไล่มันไปค่ะไล่มันไปค่ะไล่มันไปไล่มัน ไล่ไล่มันไปค่ะยังยังไงยังไงอุ้ยไม่โดนอีหอย สาระสาระแน่สาสาระสาระแน่เหรอคะยังไงคะชามค่ะอืมโดนไหมโดนไหมโดนไหมไปไหนละ อ่าหายค่ะ
Double kill. Enemy double kill.
โอ้ย end game เลยไหม
Turret destroyed.
end game ไม่ได้อ่ะมันไม่มีไม่มี creep
Killing spree.
กูเห็นมีพ่อเกิดแล้วกูกลับบ้านดีกว่างั้น กลับบ้านค่ะ เดี๋ยวคอยดูกลับบ้านค่ะ
Engage.
I know.
Engage. Attack the Elder Dragon.
โอ้ยเวลาเล่น Ahri นี่คือต้องใจเย็นนะเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวแหกนะคะเก
Rampage.
เออสวยมาก เห็นเซตอย่างนี้เซตเยี่ยมมาก ไปไปฉันกำลังไปค่ะ เขายอมแพ้กันหรือยังเขาไปไหนแล้วทำไมเขาไม่ออกมากันบ้านคะ มาแล้วค่ะ Ahri มาแล้วค่ะ Ahri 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 อาตีเลยนะคะฟุ๊บไม่โดนอีหอยกะจะลาดนะนะลาดเก่งอีดอกอีผู้ชายขายแหวนมั่นเดี๋ยวก่อนมึง ยังไงคะ แป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์คลิปตรงนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวแม่กลับนะคะ อ่ะกลับบ้านได้กลับบ้านก่อนนะคะตอนนี้เราดันเรียนตรงนี้แล้วนะคะเรากลับบ้านก่อน เติมมานาแป๊บ กำลังไปค่ะ อุ้ย กำลังไปนะคะอ่ะ เขาอ่ะตลาดวายแล้วกูกำลัง <laughs> กูกำลังไปรอกูด้วยเขาดันไปถึงนู่นละ อ่ะแซบกันอยู่ตรงนั้นอ่ะกำลังไปค่ะรอกูด้วยกูอยากออกซีนนึกออกไปอยากมีซีนเออนั่นไม่มีซีนให้กูสักตัวนะคะ นั่นแหละ ชามค่ะชามอีหอยเกือบโดนเนี่ยมึงอุ้ยไวมากมือนางไวมากจริงๆนางมือนางไว อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงโอ้ยโอ้ย ชนะค่ะเบาๆนะคะ เฮ้ยสนุกมากอีผี พลิ้วไหวดั่งสายน้ำนะคะแก อ่ะก็ยกให้ความดีความชอบให้อาริยันโซไปแล้วกันนะคะเพราะว่าเขียน skill เก่งมากนะคะแกค่ะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว skin K D A all out ของน้อง Ahri นั่นเองค่ะแกเป็นยังไงกันบ้างคะสวยไหมเอ่ย skin เนี้ยถ้าเทียบกับ skin อ่าป๊อปสตาร์ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันสวยกันคนละแบบนะป๊อปสตาร์มันจะดูมีเป็นมีความเป็นสีสันสีชมพูสีแบบแสงสีอะไรนะคะแต่ว่าของ All Out เนี่ยมันจะเน้นความเรียบความดูแพงความดูเป็นแบบ ความโตของไอดอลขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะ ก็ประมาณนี้เนาะเนาะก็สวยนะคะสวยมากน้องสวยน้องแบบอุ้ยน่ารักอะค่ะแกอะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะแกสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเจ๊จะมาเล่นตัวอะไรก็อย่าลืมกดติดตามรับชมกันนะคะขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย